ไหนอารมณ์ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ไหน
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ตึก24ครับลุง
24ครับลุง
โอเค
24เยอะมากเยอะมาก
กบรถกบสี่เอากบสี่เดี๋ยวกบสี่เดี๋ยวรถสี่
เอาเลยเอาเลยแล้วห่อเลยมึงซื้อห่ออะไรมายัง
ตึก24หลังตึก24ไฟอยู่
เพื่อนโดน
ลุง
24หลังตึก24หลังตึก24มีตำรวจด้วยนะมีตำรวจแล้ว
สีแดง
ไม่แอตตันแดงกูแอตตันแดงกู
นะหลังตึก24หลังตึก24มีตำรวจมาแล้วนะ
เฮ้ยแต่วันนี้รถประมูลเปิดประทุนมันตามอยู่นะไอ้ปั๊มดีจีอ่ะ
ตำรวจอยู่ขับในเมืองนะครับพี่
รถประมูลเปิดประทุน
อยู่ในวงแดงเยอะนะมันอยู่ในวงแดงเยอะมากนะพี่
เกิดอยู่กับผมเขาโคเคนเยอะนะ
วงแดงเยอะนะอยู่ในวงแดงเยอะ
ของพี่กี่ที่พี่มาดีเคสใหม่เหรอ
รอช้อนมาหน่อยพี่รอช้อนมาหน่อยรอช้อนมาหน่อยในวงแดงอ่ะ
เล่นไฟใหญ่ไปเลย
ช้อนมาหน่อยรอช้อนมาหน่อยเล่นไม่ได้พี่ตำรวจอยู่ในวงแดงอ่ะรอช้อน
มันต้องลงซ่อมนะอยู่
รวมไหนอะรวมไหนรวมไหนรวมไหน
อยู่นะอยู่นะ
ไอ้นี่พี่อยู่ตรงสี่แยกตึก24รอช้อนมันอยู่พี่มีตัวหลุดอยู่
เอารถผม
พี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วอยู่
ออกแล้วนะ
สี่รถ มันตกรถมาเอามาหน่อยมันเอามาหน่อย
เอาไปเลยเราเยอะเราเยอะเราเยอะ อยู่ไรบัมอยู่ไรบัมอยู่ไรบัมเฟอร์อยู่ไรบัมเฟอร์แดงอยู่ตำรวจมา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 
ผมก็มา
ตำรวจมาตำรวจมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
24เป็นไงมั่ง
ตรงไหนนะตรงไหนบอกลุงหน่อย
24ครับ4
โอเค
ไม่เป็นไรแล้วพี่ตำรวจมาตำรวจมาไม่มีอะไรละ
ไปแล้วใช่ไหมล่ะ
แค่ผม
ไม่ใช่พี่สี่แยกตึก24หน่อยสี่แยกตึก24หน่อยเล่นได้เล่นได้
ไปสี่แยกเดิม
มานอกวงแดง
สี่แยกเดิม
นอกวงแดงเร็วเร็วเร็วมี2ตัว3ตัว3ตัวตีอยู่ตีอยู่
ตกรถตกรถผู้หญิงตกรถ
คุณพี่ตีนี่เนี่ย
ยิงแล้ว
ซ้ำหน่อยยิงซ้ำหน่อย
คุณบอลมีอะไรหรือเปล่า
ตีไปตีไปแล้วรีบห่อตีแล้วรีบห่อตีแล้วรีบห่อห่อเลยถ้าตายแล้วห่อถ้าตายแล้วห่อ
คุณโดนยิงนะคุณโดนยิงนะ
โดนกดกูโดนกดกูโดนกด
เขาว่าเขาเอาแล้วเขาเอาแล้วเขาเอา
บอลโดนกดช่วยบอลด้วยบอลโดนกด
มาเลยมาเลย
เอาดิบัดลง
เล่นไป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  ไปเล่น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 ไป เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นเลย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  บอบอกเพื่อนด้วย
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะ พี่พิงออกเลยพี่พิงพี่พิงเรามันจะแยก
พิงมันตามไปจานพิง
เล่นไปเล่นไป โดนยิงโดนยิงบอกเลยเราเข้ามาบอกเลย ทุกนี้อย่าบ่งไม้อย่าบ่งไม้อย่าบ่งไม้ไปเด้ง ก่อน
มาดีตื่นมาดี
ดีกันหน่อยดีกันหน่อยดีกันหน่อยดีเยอะเยอะหน่อยเยอะเยอะไหวไหวคิวไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องไม่ใช่อาคีเราไม่ใช่อาคีเราเล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่ใช่อาคีเราไม่ใช่อาคีเราเล่นไป
เล่นไป
ยังไงก็เล่นไปเลยไม่ใช่อาคีเรา
ชุบแล้ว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 คมหน่อยคมหน่อย
ชุบลุงใช่ไหม
ชุบแล้วชุบแล้ว
เดี๋ยวบอกไม่ต้องห่อ
ตายเยอะ ทุกนี้ไม่ตายไม่ตาย
ไหวไหวพี่ไหวไหวไหว
ท่านกำลังตายเยอะเลยลือ
คุณบอลเล่นพอหน่อยครับคุณบอล
โยเล่นไปกำลังช่วย
ไทยไทยชุบหน่อยไม่ติดไม่ติดไทย
โอเคเดี๋ยว
ชุบหน่อยชุบลุงหน่อยลุงนอนนานแล้วลุงนอนนานแล้ว
ปล่อยผมเองพี่ชายไปไม่กินแล้วบอกชุบลุงมา
ไป
ลุงหน่อยลุงนอนนานแล้ว
ไป
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วไงก็ติด ยิงหน่อยมีปืนยิงหน่อย
หมดนะหมดนะใครมึงว่า
มีปืนยิงหน่อย
ดีไปหมดดีไปหมด
ลุกครับลุงลุกครับ
เฮ้ยไม่ต้องห่อนะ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 ไม่ต้องห่อไม่อย่าห่อนะอย่าห่อนะอย่าห่ออย่าห่อเพื่อนตายอย่าห่ออย่าห่อนะเว้ย
สวยสวย
เพื่อน
ตายไหมอันนี้ตายไหมพี่
ชุบแล้วชุบแล้ว
ฮัลโหลผมมาช่วยแล้ว
เอาแข่งให้ไหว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  แข่งไหวพี่แข่งไหวแข่งไหวแข่งไหว
แข่งไม่ไล่สัตว์แข่งไหมเฮ้ยโทษที
มันแล้วเพื่อนตาย เจอนะเดี๋ยวลุงเล่นนะลุงเล่นนะผมเจอ เจอนะกูเจอนะเจอนะเจอนะ เอาเมื่อกี้ภาพตามเหรอนึกว่า
กูชูพี่ไอ้สัตว์ทีละมันเฮดไอ้เหี้ยก่อนแดงๆก่อนดำๆกูแฟนเนี่ยกูแฟนเนี่ยกูแฟนเนี่ย
พวกคุณครับพวกคุณทำอะไรครับพวกคุณ พวกคุณทำอะไรครับเนี่ยพวกคุณทำอะไรครับพวกคุณทำอะไรครับเนี่ยพวกคุณไดมอนเฮด
พี่เนื้อใช่
ไม่ได้มันแคบจัดเลยพี่มาตี
พวกคุณทำอะไรครับพวกคุณ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
พวกคุณทำอะไรครับ
วาเต้ไปชุบลุง
ได้ครับพี่
พวกคุณไดมอนเฮดทำอะไรครับเนี่ยพวกคุณอยู่ไหนพวกคุณครับ
ชุบลุงแล้วชุบลุงแล้ว
พวกคุณ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
พวกพี่ไดมอนเฮดเขาตายหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
หมดแล้วพี่
เอ้า พวกพี่ไดมอนเฮดเขาตายหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
ชุบลุงแล้ว
เกิดนะเกิดนะ
พวกคุณไปไหนครับหมดครับเนี่ยพวกคุณ
นะ เธอเกิดนะ
นะเขาเกิดนะเขา
เมา
ถีบไปแล้ว
เขาตายเขาตายเพื่อน
สายตามึงเอียงกันนะเปล่าวะ
เก็บวุฒิครับเก็บวุฒิครับอยู่ได้ครับ
ลงครับพี่รอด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 ครับพี่ตำรวจครับพี่ตำรวจครับผมโดนคนแก่กระทืบครับ
เก็บด้วยครับ
สวย
โอ
เคครับโอเคพวกคุณตายหมดเลยนะครับเนี่ยพวกคุณมีที่ชุบไหมครับเนี่ย
เกือบโดนคนแก่กระทืบแล้ว
พวกคุณมีที่ชุบไหมครับเนี่ย
เกือบโดน
จีซีอยู่วะสัตว์
อายุสูงกระทืบแล้ว
เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีสัตว์หวัดดีหวัดดีเหี้ยหวัดดี หวัดดี
คุณไม่ได้หอบ
ครับบอกไว้เฉยๆครับ
เอาก่อนเลย
เฮีย
พวกคุณในมันเฮดเลยครับ
เอาไปทีไงตอนเนี้ยเพื่อนเราเป็นไงบ้างตรงนั้นอ่ะ
ตอนเราลงแล้วพี่
ชนะไป
เฮ้ยกูถามมึงแล้วนะเว้ยว่าใครเป็นคนกดฮาคิไอ้เหี้ยมันขึ้น2/3อ่ะ
ว่า
ผมโดนอะไรก็ไม่รู้ขอรับ
ว่าไงว่าไง
ไอ้เหี้ยใครเปิดฮาคิวะกูอยากรู้อ่ะ
เฮียพี่ตรงนู้นอ่ะ
ไอ้ไฟแรกอะ
ใครเห็นว่าเขาอยู่บนรถครับขอรับ
ใครถือฮาคี ใครถือฮาคีอะแก๊งเราอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมรู้แค่ว่าเขาอยู่บนรถ
แต่มันขึ้น2/3อ่ะ
อาจจะเป็น ต้องเดี๋ยวผมไปถามทีซีให้ครับเดี๋ยวผมไปถามทีซีให้ ถ้าขึ้น2/3
พี่ตีอยู่ไหนครับพี่ตี
ลูกแล้วใช่ไหมแต่เราไม่ได้อุ้มไม่เป็นไรครับลุง
ไปหาอุ้มต่อไปรีของไปรีถุงส่งถุงศพไปที่เลเบลแล้วก็ขอคนตามมันสัก3 คน
กันเลเวลล่าง
เลเวลล่างนะพี่ตูนอยู่กับ
คอมมาเลเวลล่าง
คุณมาเลเวลล่างนะ
ไอ้ตีมึงวิ่งเข้ามาโดนไม้กูทำไม
ว่าแล้วคนที่กระทำเรา
ขึ้นมาเลเวลล่างคนหนึ่งนะพี่แต่มันเห็นไปเลเวลล่างคนหนึ่งนะ
เลเวลล่างแล้วพี่จะล่อไปเลยมาดิ
หนีพี่มันหนี
แล้วกูลงล่อนะทางนั้น
มันหนีมันหนีมันหนี
ไม่มันไปอีกนะมันไปอีก
เล่นได้เล่นได้เล่นเลยเล่นเลยเล่นได้เล่นได้เรากำลังไปเรากำลังไปเล่นได้เล่นเลย
ก่อนเราถึงก่อน เราได้
รอเพื่อนอ่ะยีรอเพื่อนอ่ะใคร
เราถึงก่อนมันกว่ามันจะชุบกว่ามันจะอะไรกันอีก
เสร็จแล้วขึ้นรถเลยนะพี่ เอาฟังเพื่อนในวอลนะพี่
แล้วเพื่อนเราเกมป้าศพกูอ่ะ
ยังครับยังครับ
สวยเต๋ยจัดไป
ใครรถว่างๆหิ้วจุงไปด้วยนะ
เลเวลล่างมาเอาของ
ไอ้จุงเหรอ
จุงไปด้วยจุงด้วยพี่ติดพี่กลับมาคุกไม่มีใครเอามันมาแล้วน่ะ
ไอ้ที่ขับรถหนีเว้ย
ตำรวจอยู่รางน้ำ
คนหนึ่งนะพี่อะไรเอาไว้ขอศพที่เลเวลล่างนะ
ตำรวจอยู่รางน้ำเนาะอยู่ในเมืองแล้วนะพี่
ข้าวหนะครับคุณพี่ไทย ต้องนะครับคุณพี่ ตำรวจครับ160ครับพี่ไทย
80 80เนาะเฮ้ยเราอุ้มมันเยอะนะ80เองเหรอ เร็วๆเร็วๆช้าเกินไอ้เหี้ยช้ากันเกิน เพื่อนต้องการช่วยอยู่นะ เพื่อนอุ้มอยู่นะเว้ย เพื่อน ไม่มีเลยพี่สเปรย์ไม่มีเลยครับลองขอคนในแก๊งอ่ะ
เพื่อนมึงทั้งนั้นเลยนี่
เฮ้ยใครมีสเปรย์ให้พี่ตูนป่ะ
มาตำรวจโดนแล้วตำรวจเราโดนเราแล้วตำรวจโดนเราตำรวจโดนเรา สลิปซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมยัง
แล้วแตก
เข้ามาที่เข้ามาที่เข้ามาเลยซ่อมเลยซ่อมเลยลงมาเลย พวกเราเยอะ
เฮ้ยเรเบลบอกให้ไวๆหน่อย
ไฟฟ้ามันไฟฟ้ามันไฟฟ้ามัน
เดี๋ยวผมไปตามให้ครับลุง